ไปเผาทค่ะก็ก็เลยคอนเฟิร์มอีกโหลนึงค่ะ F ต่ออีกโหลนึงไม่ค่ะเขาก็เขาก็แซวๆเพราะจริงๆวันนั้นก็เป็นวันเหมือนแบบพักผ่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเผอิญว่าไม่คิดว่าตอนถ่ายมันจะแบบมันจะปวดขึ้นมาพอยืดนิดนึงมันก็ขึ้นมาแต่จริงๆมันก็คือเป็นเหมือนพอดีตัวตอนนั้นไม่ใช่เอวหล่อเลยอ่ะใช่ไหมคะพี่ ทั่วไปเป็นแบบพอดีตัวค่ะแล้วพอถ่ายแบบยกแขนหน่อยหรือว่าขยับแขนนิดนึงมันก็เหมือนมันก็ขึ้นมาเองแล้วก็ด้วยกางเก,ง,เกงมันดันแบบหอมลงนิดหน่อยอะไรเงี้ยมันก็เลยดูหลวมแอบบวกหรือเปล่าเซ็กซี่มากแต่ตอนงลงลูกก็ให้ฟูรั้งนะเขาคอมเมนต์แบบกจะเผาทิ้งเลยจะเผาเอวตอนนี้เขาก็ไม่คิดว่าคนจะแบบเหมือนแบบเห็นเยอะขนาดนั้ แล้วตอนที่ตูตอนที่เห็นรูปเขาว่าไงคะเขาก็บอกให้เอารูปที่มันไม่เต็มตัวไว้ข้างหน้าแต่เขาไม่รู้ว่าเราลงรูปหลายรูปสไลด์สไลด์แต่อนนี้เสื้อตัวนั้นยังอยู่ไหมคะแอบไปแล้วค่ะพี่ว่าเขาแบบไม่อยากให้เราแต่งแบบโอ้โดีเดียเขาอ้วพยายามเขาหรอครับไงแต่งแบบจริงจริงแล้วสไตล์คุณบอยก็คือว่าเขาก็จะไม่ได้พูดซะทีเดียวค่ะแต่สมมติว่าเวลาเล็บกใส่แบบ แขนกูดหรืออะไรออกมาเขาก็จะบอกว่าเออมันดูไม่เป็นคุณเลยอะไรประมาณนี้ค่ะเขาจะใช้คำมีมากกว่าค่ะหนักใจที่เรียบร้อยนั่นแหละพี่เจมสวันนี้สแกนการแต่งตัวพี่เจมส์หนักไหมคะเวลาจะไปไหน้งแต่เกิดเล่งที่จะคอมเมนต์น้อยจริงจริงตั้งแต่รู้จักกันเขาก็เป็นประมาณอย่างนั้นอยู่แล้วแต่เขาไม่ได้พูดว่าอันนี้ห้ามใส่อันนี้ไม่ให้ใส่เลยนะแต่อย่างบางทีแบบไปทะเลเขาก็บอกว่าจริงๆคุณใส่ขาสั้นบ้างก็ได้นะ งานนี้ก็ก็มีบ้างค่ะมีคนเข้าใจผิดไหมครับคิดว่าพี่บอยโกรธจริงอะไรเงี้ยแต่จริงๆมันเป็นการขอว่าแซวใช่เพราะอย่างชุดวันนี้มันก็จะเห็นเนื้อตรงนี้นิดนึงอะไรเงี้ยค่ะเขาก็แบบว่าเออต้องใส่ทับในไหมสับสับในหรือเปล่าอะไรเงี้ยจะก็เลยแบบว่าเออเขาไม่ใส่กันทุกทีทำไมกันแต่จริงๆมีชุดไหนที่ใส่ออกเดินออกมาแล้วแบบพี่บอยบอกไปเปลี่ยนเดี๋ยวนี้อะไรอย่างเงี้ย ถึงขั้นเปลี่ยนไม่มีแต่แบบบางทีอย่างที่บอกแขนกุดหรือบางทีเสื้อผู้หญิงข้างหลังมันจะวาวเยอะแล้วแบบเหมือนเห็นเสื้อในนิดนึงเขาก็จะแบบว่าเออเอาเสื้อคลุมไปเผื่อไหมอะไรอย่างเงี้ยแสดงว่าถ้าเป็นชุดว่ายน้ำนี้หมดสิทธิ์เลยอาจจะใส่ได้ไหมให้ชุดว่ายน้ำมาเป็น20ปีแล้วแต่จริ่งอยากใส่ไหมคะไม่เพราะปกติเวลาไปทะเลก็ไม่ได้ไม่ได้เล่นน้ำอะไรขนาดนั้นค่ะเวลาหรือว่าเวลาใส่ก็จะมีกางเกงขาสั้นเวลาเห็นเพื่อนเพื่อนก็ใส่เราไม่มีโมเมนต์ว่าเอออยากลองใส่า จริงๆไม่มีเลยค่ะเพราะจริงๆที่เดบซื้อล่าสุดก็เป็นชุดว่ายน้ำที่แบบไปเล่นกัะหล่ำเหมือนชุดดำใช่ไหมชุดดำน้ำคนคามา่ากไม่มิดชิดใช่มิดชิดมากไม่ค่อยได้ซื้อปปแล้วเวลาแบบไปรัฐนาหรือไปไถ่ายละครเนี่ยเขาไม่มีแบบเสือ้อโ<ร>ัวแข่งอะไรมอะไรนะคะ่รโอเคไหมครับแบบชุดการทำงานอะไรแบบชุดในละครในละครอย่างเรือร่องฟ้ามิตรวันเนี่ยเขาไม่ได้เห็นเลยค่ะเห็นตอนออนแอร์เลยอันนั้นก็คือแบบเซ็กซี่ที่สุดแล้วตั้งแต่ตั้งแต่เล่นละครมานะคือ เขาก็แบบมาว้าวตอนหลังว่าแบบโอ้โหนี่มันข้างหลังว้าวเลยนะ <c oughs> ไม่เห็นมันมีแต่อะไร <c oughs> ก็ผลไปไตัมใจเขาแต่พอผลงานมันออกมาเรื่อยๆเขาเข้าใจมันมันคือคาแรคเตอร์ละครแสดงว่าใส่ได้ใจอย่าบอกให้มันผ่านไปเราบอกเขาทีลลังพี <c oughs> <c oughs> ่เจนพี่เป็นคนห่วงแบบนี้ตลอดไหยคะคืออย่างที่บอกเขาไม่ได้เป็นคนแบบห่วงแบบมีกฎอะไรแต่ว่าสมมติว่าใส่ออกมาแล้วก็จะมีแบบ ตีนิดแบบไม่ได้ตีแบบบอกนิดนึงนะคะก็จะมีฟอร์มว่าไม่ได้ใช้คาว่าห่วงดีกว่าแต่ก็จะแบบคอมเมนต์นอคิมสงของตัวเราปดอัดไหมแบบเออทำห้เราแย่ก็เป็นการแต่งตัวคือถ้าเป็นเจี๊ยบนะคะเจี๊ยบไม่ไม่เลยเพราะว่าจริงๆตัวเจี๊ยบเองเจี๊ยก็ไม่ได้เป็นคนแต่งตัวแบบถ้าดูในจีก็คือเป็นคนแต่งตัวประมาณเรียบๆอยู่แล้วแต่ว่าเผอิญว่าเพื่อนอะชอบแซวว่าแบบเฮ้ยเห็นขาแล้วเ มันไปจุดไฟให้เขาไงเพาเห็นขาล้อทั้งที่จริงๆแล้วเขาอาจจะไม่ได้รู้สึกอะไรงียค่ะพอมีคนไปจุดประเด็นว่าแบบุยเห็นหน้าท้องนะเห็นขานะเห็นอะไรเงี้ยก็เลยแบบเฮ้ยมันเห็นเหรอก็จะประมาณนั้นมาก่อเพื่อนามีสใช่ค่ะเพื่อนแล้วก็แฟนๆชอบเมียนนได้เห็นขาเทียบแล้วหรืออะไรแบบนั้นก็รู้จุดอ่อนรู้จุดอ่อนจุดไฟให้คุณบอยแต่ว่าจริงๆแล้วตัวเราก็คือห่วงได้ไม่ติด จริงๆตัวเจี๊ยวอะถ้าดูในจีถ้าจะไม่ต้องมีอะไรน่าห่วงเลยนะชุดแบบเรียบร้อยมากไม่ค่อยไม่ค่อยได้แต่งอะไรหรูหรยอยู่แล้วค่ะที่ห่วงเขาจะให้ไปเก็บเต็มตัวเป็นตุ้แม่ต่โอ้ไม่หรอกค่ะจริงๆแล้วก็จะถามว่าจะมีน้องเรือยังจริงๆก็อยู่ในอย่างที่บอกค่ะเจอกันที่ไรเนาะเจะก็อัปเดตประมาณนี้ว่า ก็ปล่อยให้เป็นธรรมชาติค่ะแต่ว่าเขาจะมาตอนไหนหรือว่ามายังไงก็ก็ยังไม่รู้เพราะว่า like ก็ค um, okay. ุยค ma ุณลอยแล้วว่ามันจะรอถึงเมื่อไหร่ด yeah> ีอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือล่าสุดเขาก็บอกว่าเออยังอยากรออยู่เพราะว่าเขาก็เพิ่งมาคํานึงว่าเออเขาก็อยากให้มีคนภูมิใจในตัวเจี๊บเหมือนเขาอีกคนนึงอะไรประมาณนี้แล้ว่าสแตนบายตลอดเวลาใช่ไหมครับพี่เซฟสแตนบายดย เป็นธรรมชาติจริงๆเราก็ปรึกษาคุณหมอแล้วทุกอย่างก็แข็งแรงดีปกติตามตอนคุณหมอบอกไปแค่ว่าปรึกษาคุณหมอใช่ใช่ก็ทำเหมือนคนอื่นๆนะคะจะเพียงแต่ว่าเป็นวิธีธรรมชาติมีหมอดูพักมั้ยคะว่าจอน้องมาชต้องไปดูหมอจะเป็นคริสเตียนค่ะก็เลยจะไม่ได้ไม่ได้เชื่อเรื่องอะไรพวกนี้เลยแล้วก็แล้วก็จะเชื่อว่าอย่างเรื่องต่างๆจะผ่านมาด้วย ด้วยด้วยด้วยอะไรของเราเองด้วยพระเจ้าอะไรค่ะขอพรอะก็ก็คืออธิษฐานปกติอะค่ะก็อย่างที่บอกก็เจ้าเข้าใจว่าถ้าถ้าเขาจะมาก็ต้องมาแต่โควิดมีเวลาได้อยู่ด้วยกันเยอะอย่างเงี้ยไม่อไรี้ยแบบว่าอยู่ดีก็มีน้องมันโจนนี้อะไรอเงี้ยแต่ของเราไม่มีใช่ไหมครับช่วงโควิดเราก็ต้องทําแก้ไขปัญหาเรื่องเวลาก็ทุกอย่างก็ยังเป็นเหมือนเดิมอยู่ก็ การทำงานหนักไปทำให้เครียดแล้วมันก็เลยน้อง,งไม่มาไงจริงๆคุณหมอก็บอกว่าไม่ให้เครียดค่ะแต่แต่จริงๆเจ้าก็ไม่ได้เป็นคนเครียดนะคะแต่เรียบเชื่อว่าอย่างที่บอกว่าเมื่อไหร่ที่เขาพร้อมที่จะมาเขาก็น่าจะมาเอางคือยังไม่อยากใช้วิทยาศาสตร์ใช่ค่ะเจ้าก็ยังเชื่อเรื่องเรื่องธรรมชาติอยู่แล้วก็อย่างที่บอกคือไปไปตรวจกับคุณหมอแล้วร่างกายมันสมบูรณ์มากะคะ่ะก็คือรอยอย่างเดียวพอเเจ้าว่าถึงไปทําแล้ว มันเขาไม่มาอย่างงีอ,อยู่ที่จังหวัดใช่ไหมโอเค <laughs> <Okay. S 1>